ต่อไปค่ะ ที่พี่อ้อมจะพาไปนะคะโครงการที่จะพาไปเนี่ยเป็นโครงการชื่อว่าค่ายธรรมทันทีแต่เวลาเขียนว่าธรรมะนะ
ค่ะ ธรรมะ
ใช่แล้วค่ะโครงการนี้เป็นรุ่นที่
ทำทันที
3 แล้วนะคะ ก็จะมีน้องๆ
ค่ะ
30 คนค่ะ เข้าร่วมโครงการ กิจกรรมนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะสถานที่นะคะ ไปที่สำนักสงฆ์เขาแผงม้าอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กิจกรรมจะเป็นอะไรยังไงบ้าง พี่อ้อมได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากน้องๆ รวมถึงพี่เอิร์ธด้วย
ไปเลยค่ะ
ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำนักสงฆ์เขาแผงม้าอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ คือสถานที่อันเงียบสงบที่น้องๆได้ร่วมทำกิจกรรมในโครงการค่ายธรรมทันที ซึ่งมูลนิธิไทยคมจัดขึ้นค่ะ เพื่อต้องการกระตุ้นให้เยาวชนไทยเห็นความสำคัญของการมีสติและสมาธิ สามารถนำไปพัฒนาศักยภาพในการดำเนินชีวิต การเรียนและการทำงานของตนเองได้ค่ะ โดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้มากมายจากโครงการค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่าหนึ่งในหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนนั้นคือการทำบุญตักบาตรนั่นเองค่ะ และน้องๆในค่ายธรรมทันทีรุ่นที่ 3 นะคะ ก็จะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมนี้ร่วมกันทุกๆเช้าเลยแหละค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่น้องๆจะต้องปฏิบัติทุกเช้าเย็นก็คือการเจริญสติค่ะ ซึ่งพระอาจารย์จะนำน้องๆเดินจงกรมไปตามถนนรอบสำนักสงฆ์เป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร แม้ทางจะลาดชัน พื้นถนนขรุขระ เต็มไปด้วยก้อนหินดินทราย หรือบางช่วงก็จะเฉอะแฉะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจทำให้น้องๆสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ค่ะ ซึ่งงานนี้พี่ออมก็ขอร่วมเดินจงกรมไปพร้อมกับน้องๆด้วยค่ะ ค่ายแห่งนี้นะคะ ทุกกิจกรรมล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทั้งด้านอารมณ์ จิตใจและก็ความคิด โดยมีพระอาจารย์เป็นผู้สอน บรรยายธรรม สนทนาธรรมกับน้องๆค่ะ ซึ่งทุกคนก็ได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ศึกษาเรียนรู้ และมองตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
เกิดปัญหาเด็กถูกทอดทิ้งนะคะจากพ่อแม่เด็กเยาวชนนะคะ เพราะฉะนั้นการให้
ฉะนั้นถ้าเรามีพื้นฐานสมาธิสติปัญญาตรงนี้ก็ทำให้เรา สามารถพัฒนาศักยภาพในการเรียนในการทำงานในการทำกิจกรรมกับสังคมอะไรได้ ดียิ่งขึ้นค่ะ
คือผมชอบบัวสี่หลังเรื่องของเป็นเรื่องของธรรมะนะครับ คือเขาประเมินคนที่เป็นคนสี่ประเภทนะครับ คือ ผมก็สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผมเรียนด้านงานบริการนะครับ ผมก็สามารถประเมินคนได้ว่าถ้าคนนี้เขาเป็นแบบนี้เราก็ ต้องบริการเขาให้ดีหน่อยสำหรับบางคนที่เขาพอที่จะรู้เรื่องแล้ว รู้เรื่องในด้านนี้แล้ว แล้วก็บริการอย่างเต็มที่แต่ไม่ต้องไปขู่เข็ญไม่ต้องอะไรมากกับคนพวกนั้นนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่รู้มากแล้ว ประมาณนี้
หรือกิจกรรมฐานสมาธิทักษะชีวิต ที่น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องของอานาปานสติ
การปล่อยวางด้วยปัญญา
ต้องบอกว่าเด็กไทยสมัยนี้เนี่ยใช้ชีวิตอยู่บนการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆการสื่อสารต่างๆสื่อต่างๆมีมากมายซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่าสมาธิสั้นได้นะครับ ผมสังเกตจากเด็กรุ่นใหม่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกๆหลานๆ เดี๋ยวนี้มีทั้ง iPad iPhone โทรทัศน์นะครับเขาสามารถทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันได้แต่สมาธิเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับก็เลยจะทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ซึ่งค่ายตัวนี้แหละครับที่จะช่วยเป็นการกระตุ้น นะครับให้เขาเห็นความสำคัญแล้วก็ต้องฝึก เพราะว่าการฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดสติที่ดีเนี่ยนะครับต้องใช้เวลา ต้องใช้การฝึกฝนต้องใช้ความมุ่งมั่นนะครับค่ายครั้งนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของการกระตุ้นให้เขาเห็นความสำคัญก่อนและนำกลับไปฝึกในชีวิตประจำวันของเขาต่อไปครับ
เด็กไทยในยุคนี้ก็อาจจะเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมด้วยผู้ปกครองด้วย หลักแล้วก็ระบบการศึกษาในเมืองไทยเราด้วยก็อาจจะขาด การนำเสนอ ว่า สติหรือสมาธิเนี่ยมีความสำคัญมาก ในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเรา เยาวชนที่จะรับรู้ได้ต้องอาศัยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในสังคมช่วยกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ตามโรงเรียนต่างๆตั้งแต่ระดับล่างลงไปเลยไปถึงระดับมหาวิทยาลัยเขาก็จะมีการสอดแทรกต้องให้อาจารย์พวกนี้มีความรู้พื้นฐาน อย่างน้อยว่าการทำสมาธิที่จะใช้ในชีวิตประจำวันสำคัญอย่างไรจะมีประโยชน์อย่างไร ก็สอนให้เขารู้เข้าใจว่า ถ้าจิตที่มีสมาธิจะสามารถเรียนรู้ หน้าที่การเรียนรู้ของเราก็จะดีมากการทำงานก็จะมีประโยชน์ถ้าจิตว้าวุ่นการทำงานหรือการเรียนรู้ก็ ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน
เชื่อเหลือเกินนะคะว่าตลอดทั้ง 3 วัน 2 คืนที่น้องๆได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในค่ายธรรมะทันทีหรือธรรมทันทีในครั้งนี้ น้องๆจะได้รับประสบการณ์ต่างๆ กลับบ้านไปอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องของธรรมะค่ะ ที่น้องๆได้เรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติกันมาตลอดทั้ง 3 วันเลยเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็คือการนำธรรมะนั้นกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้น้องๆนั้นได้เรียนรู้เรื่องของคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ